ความเดิมตอนที่แล้ว รัฐจะต้องลงไปห้องดับจิตชั้นล่างสุดของโรงพยาบาลที่ลูกเขารักษาอยู่ทำให้เจอกับชายเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขาได้บอกเรื่องราวเกี่ยวกับศพทั้งแปดของครอบครัวที่รัฐสืบหาความจริงซึ่งฟังฟังดูแล้วมันก็น่าเหลือเชื่อเกินจริงประกอบกับรัฐไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องงมงายเหล่านี้ตามที่เขานั้นคิดอยู่แล้วกระทั่งรัฐตัดสินใจกลับไปหาลูกทว่าลิฟต์เจ้ากรรมก็ใช้ไม่ได้ทำให้ต้องขึ้นบันไดแทนซึ่งระหว่างเดินขึ้นอยู่นั้นมันก็มีเสียงฝีเท้าแปลกๆก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ชายวัยกลางคนลองหยุดเดินเพื่อจะสังเกตว่าเสียงฝีเท้าที่ได้ยินมันมาจากของตนหรือไม่ แต่เมื่อหยุดเดินกลับไม่ได้ยินเสียงมันมีแต่ความมืดมิดตรงบันไดและก็เงียบสงัดตามที่มันควรจะเป็นทำให้รัฐคิดขึ้นมาในใจว่าสงสัยเราจะบ้าไปกันใหญ่แล้วฟังเจ้าหน้าที่คนนั้นมากไปจนหัวสมองหลอกหลอนตัวเองเมื่อคิดได้เช่นนี้รัฐตัดสินใจเดินต่อเขาย่างก้าวอย่างมั่นคงและมั่นใจกระทั่งขึ้นมาได้อีกครึ่งชั้นมันเป็นจุดเลี้ยวที่พักชายยอดนักสืบหยุดนิ่งก่อนจะหัวเราะออกมาเบาๆให้กับความคิดในก่อนหน้าของตัวเองแล้วก็พูดกับตัวเองว่า กูนี่มันบ้าจริงๆเริ่มชักจะไปกันใหญ่ ทว่าเพียงแค่สิ้นคำเสียงฝีเท้าจากข้างล่างก็ดังขึ้นมาทันทีทำให้รัฐนั้นตาเบิกโตรีบพุ่งไปยังราวบันไดและมองลงไปเบื้องล่างทว่ามันก็มีแค่ความมืดหาได้เห็นใครที่ทำให้เกิดเสียงฝีเท้า รัฐตัดสินใจถามออกมานั่นใครนะ เพียงแค่เอ่ยคำเบาๆเสียงก็ก้องกังวานไปทั่วชายวัยกลางคนรอฟังคำตอบพูดลงฝีเท้าหนักแต่ทว่าหาได้มีคำตอบกลับนอกจากเสียงฝีเท้าเท่านั้นบัดนี้หัวสมองของรัฐมีแต่ความมืดพอๆกับบรรยากาศรอบๆตัวเขาเริ่มคิดอะไรไม่ออกเหงื่อแตกออกเป็นเม็ดก็จะถอยหลังชิดติดกับมุมของกำแพงรอดูว่าใครแกล้งตนด้วยหัวใจที่เต้นระรัวโครมครามอยู่ในทรวงอกเหมือนกับจะหลุดออกมาข้างนอกให้ได้ เสียงฝีเท้าก็เริ่มได้ยินชัดขึ้นใกล้ขึ้น รัฐถลึงตามองขั้นบันไดชั้นล่างจะได้เห็นก่อนว่าใครแล้วจู่ๆเสียงฝีเท้าก็เงียบหายไปเสียดื้อๆตรงจุดที่รัฐกำลังมองตามคาดคะเนจากหูที่ได้ยินเสียงชายวัยกลางคนงุนงงมองเพ่งพินิจจนคิ้วขมวดผูกโบในหัวคิดว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะ ขณะรัฐกำลังตระหนกหายใจแรงรัวทีโทรศัพท์เจ้ากรรมที่พกติดตัวมามันก็เกิดเสียงเรียกดังลั่นทำให้ชายยอดนักสืบถึงกับสะดุ้งตกใจอย่างแรงปากบ่นออกมาว่า ไอ้บ้าเอ้ย นี่แหละที่ไม่อยากเปิดเสียงโทรศัพท์ใครว่าแม่งโทรมาได้จังหวะชิบหายขณะบ่นมือของรัฐก็ควักโทรศัพท์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนว่าขณะโทรมาหน้าจอมือถือมันต้องมีแสงซึ่งมันก็อยู่ในลักษณะคว่ำทำให้แสงของจอนั้นฉายลงพื้นสว่างโล่ไปทั่วบริเวณที่รัฐยืนประกอบกับตาของรัฐจ้องมือถือที่กำลังหยิบพอดีทันใดนั้นรัฐก็เห็นเท้าของใครสักคนอยู่สุดมุมของแสงมือถืออันส่องสว่างพอดีด้วยความตกใจรัฐส่องจอไปยังจุดที่เห็นเท้าแต่ทว่าก็ไม่เห็นอะไรแล้วมีแต่ความว่างเปล่ารัฐจึงกวาดจอมองไปทั่วแต่ก็ยังไม่เห็นใคร หรือเจ้าของเท้าที่เขาพบจนเสียงเรียกสายหยุดลงพร้อมๆกับจอมือถืออันจะกลับไปอยู่ในโหมดพักหน้าจอเช่นเดิมแต่ทว่าขณะนั้นแสงจากจอมือถือกำลังค่อยๆหายดับลงมันเป็นจังหวะที่รัฐส่องไปยังทางขึ้นพอดีทำให้ชายวัยกลางคนเห็นเหมือนกับร่างคนแวบๆชั่วขณะหนึ่งรัฐรีบตะโกนถามว่าใครแต่ก็หามีเสียงตอบกลับเช่นเดิมทว่ากลับมีเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาแทนมันค่อยๆดังห่างออกไปจากรัฐ รัฐไม่รอช้าที่จะวิ่งตามท่ามกลางความมืดทว่าวิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งตามไม่ทันจนอีกแค่ชั้นเดียวก็ถึงชั้นที่ลูกของรัฐอยู่ทันใดนั้นมันก็มีเสียงเปิดประตูเหล็กรัฐรู้สึกใจคอไม่ดีคิดถึงลูกกลัวว่าใครจะมาทำร้ายทำให้รัฐรีบเร่งฝีเท้ากว่าตอนแรกแม้ร่างกายจะเหนื่อยหอบคอแห้งผากเท่าไหร่ก็ตาม เมื่อมาถึงรัฐสังเกตประตูทางเข้าไปในตัวอาคารก่อนเป็นอันดับแรกซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันที่มันแง้มปิดพอดี รัฐพุ่งผลักตัวเข้าไปในอาคารหันมองไปยังทิศทางที่เดินไปได้เห็นแวบๆตรงหัวมุมไปทางห้องของลูกตนทำให้รัฐนั้นปรี่ไปยังทางนั้นโดยหางตามองพยาบาลหรือหมออันประจำอยู่ตรงเคาน์เตอร์ให้บริการ แต่ทว่าก็ไม่เห็นใครจนรัฐมาถึงห้องของลูกผลักประตูเข้าไปอย่างไม่รีรอซึ่งภายในมันมีแค่แสงไฟสลัวสลัวมืดๆชายวัยกลางคนจำได้ดีว่าก่อนออกจากห้องไปตนไม่ได้ปิดไฟหรือจะเป็นพวกพยาบาลแต่ทว่าก็ไม่น่าใช่เพราะเมื่อพวกเขามาตรวจมักจะเปิดไฟทิ้งเอาไว้และรัฐก็ไม่เคยเห็นปิดเลยขณะเฝ้าลูกของตัวเองตั้งแต่เขาป่วยในหัวของรัฐพรั่งพรูความคิดในแง่ลบต่างๆนานา กระทั่งเสียงน้ำไหลในห้องน้ำเปิดขึ้นรัฐหูผึ่งรีบกวาดสายตามองหาของพอที่จะเป็นอาวุธจนกระทั่งเจอกับแจกันดอกไม้ที่วางอยู่บนโต๊ะ เขาไม่รอช้าคว้ามันเอาไว้ในมือในลักษณะคว่ำทำให้น้ำและดอกไม้ลงไปกองกับพื้นซึ่งรัฐก็ตั้งใจเพื่อให้ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในห้องน้ำนั้นได้ยินเพราะรัฐแอบอยู่ข้างๆประตูกะว่ามันออกมาต้องมองไปยังจุดที่เกิดเสียงก่อนรัฐจะอาศัยจังหวะนี้ฟาดมันแล้วทุกอย่างก็เหมือนจะเป็นอย่างที่รัฐคิดเสียงน้ำก็หยุดลงหลังจากที่รัฐตั้งใจเทน้ำลงบนพื้นบานประตูไม้ค่อยๆเลื่อนเปิดพร้อมกับรัฐที่ง้างแจกันกำลังจะฟาดพอดีทว่าในจังหวะก่อนที่แจกันนั้นจะถึงหัวของใครสักคน ชายที่จะโดนฟาดเหลือบเห็นรัฐก่อนเขาเบี่ยงตัวหลบจนร่างเซล้มไปกับพื้นและตะโกนขึ้นว่าไอ้รัฐ ชายนักสืบตาโตเมื่อได้ยินเสียง ผนวกกับดวงตาที่ปรับเข้ากับความมืดภายในห้องเชษ รัฐกล่าวคำเดียวสั้นๆไม่ถึงอึดใจเสียงวิ่งกุกกุกกักกักก็ดังมาจากทางเดินมาหยุดอยู่หน้าห้องก่อนบานประตูจะเปิดพรวดเข้ามาภายในปรากฏเป็นพยาบาลคนที่รัฐนั้นคุ้นเคยเธอยืนอึ้งกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าอึดใจหนึ่งก่อนจะถามว่า มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะเกิดอะไรขึ้นโดยขณะเธอพูดเธอก็มองจ้องแจกันที่อยู่ในมือของรัฐไปด้วยรัฐมองตามสายตานางพยาบาลจนมาถึงแจกันที่อยู่ในมือเขารีบเอามือที่ถือแจกันลงก่อนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ทว่าไม่ทันได้พูดอะไรออกไปเชษก็พูดขึ้นว่า เออไม่มีอะไรหรอกครับเออผมเป็นตำรวจแล้วพวกเรากำลังจำลองคดีกันนิดหน่อยนะครับ ทางพยาบาลได้ยินก็งุนงงทันใดนั้นเชษก็ชักบัตรตำรวจขึ้นมาแสดงให้พยาบาลดูทำให้พยาบาลถอนหายใจก่อนจะพูดขึ้นว่า พวกคุณนี่มันโรงพยาบาลนะคะไม่ใช่สถานที่จำลองเหตุการณ์คนไข้ต้องการการพักผ่อนอีกอย่างนะคุณรัฐดิฉันโทรหาคุณตามที่คุณขอแล้วหากว่ามีใครมาเยี่ยม รัฐรีบยกมือถือขึ้นมาดูอีกครั้งก่อนจะพูดว่า เอ่ออ๋อครับพอดีผมลงไปทำงานข้างล่างมา ว่าแต่ทำไมผมไม่เห็นพยาบาลที่ตรงเคาน์เตอร์เลยครับนางพยาบาลทำหน้าวิตกกังวลพร้อมกับตอบว่าพอดีมีคนไข้เรียกฉุกเฉินไม่หยุดเลยค่ะดิฉันต้องรีบไปทำงานก่อนนะคะสิ้นคำเธอหันหลังเตรียมจะกลับไปทำงานทันทีแต่ทว่าในจังหวะนี้เองรัฐก็รีบพูดขึ้นว่า เดี๋ยวก่อนคุณพยาบาลเอ่อเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ทางนางพยาบาลก็ตอบกลับทันทีว่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะมันเป็นหน้าที่ดิฉันส่วนคุณรัฐกับเพื่อนโปรดอย่าส่งเสียงดังนะคะหากมีเรื่องฉุกเฉินก็ให้กดปุ่มฉุกเฉินที่ตรงหัวเตียงว่าแล้วนางพยาบาลเธอก็เดินออกไปปล่อยให้รัฐยืนงงเต็กมองตามหลังเธอจนกระทั่งบานประตูปิด ทันใดนั้นเชษก็พูดขึ้นว่า อีกนานไหมไอ้รัฐ ที่จะมาดึงกูขึ้นเนี่ย รัฐได้ยินก็หัวเราะแห้งๆรีบมาช่วยเพื่อนอย่างเชษจนลุกขึ้นมานั่งที่โซฟาพลางเชษบ่นถึงอาการปวดหลังจากล้มในก่อนหน้าจากนั้นก็มาบ่นกับรัฐว่า เป็นบ้าอะไรของมึงวะไอ้รัฐจู่ๆจะเอาแจกันมาฟาดกระบาลกู รัฐก็ตอบกลับทันทีว่า ก็กูไม่รู้นี่หว่าว่าเป็นมึงเชษถอนหายใจครั้งหนึ่งก่อนจะพูดกลับว่า ดูไม่สมกับเป็นมึงเลยนะไอ้รัฐ ที่นี่มันโรงพยาบาลจะมีใครนอกจากหมอกับพยาบาลวะ รัฐก็สวนกลับทันทีว่าก็จะไปรู้ไหมล่ะวะเล่นเข้ามาในห้องมืดเดิมทีไฟนั้นก็ไม่ได้ปิด อีกอย่างเขาก็ไม่ได้ให้เยี่ยมเวลานี้ กูก็คิดว่าเป็นคนปองร้ายกูกับลูกอะดิมึงบอกเองไม่ใช่เหรอไงว่าให้ระวังตัว เชษถึงกับมองหน้าก่อนจะตอบว่า ไปกันใหญ่แล้วไอ้รัฐกูใช้อภิสิทธิ์เข้ามาอีกอย่างไอ้ไฟที่ปิดเนี่ยมันก็เป็นฝีมือกูเองเห็นเปิดสว่างโล่หลานกูจะได้พักผ่อนเอาเถอะเรื่องนี้คงจะเถียงกันไม่จบ มึงคงสงสัยว่าทำไมกูถึงมาที่นี่เวลานี้กูจะถามเรื่องแปดศพนั่นน่ะลงไปดูมาหรือยัง ได้เรื่องอะไรไหมวะ รัฐพยักหน้างืกๆก่อนจะเอาแฟ้มศพมากางออกวางบนโต๊ะแล้วก็ชี้ยังบริเวณแขนของศพในรูปพร้อมกับพูดว่า มึงเห็นตรงนี้ไหม เชษทำหน้างุนงงคิ้วขมวดมองเพ่งก่อนจะตอบว่า เห็นก็แขนไง รัฐจึงบอกให้เชษนั้นมองดีๆมองใกล้ๆเชษทำตามแล้วก็พูดว่าหมายถึงรอยแปลกๆพวกนี้ใช่ไหม รัฐพยักหน้าพร้อมกับพูดต่อว่า ตอนกูลงไปดูศพข้างล่างมาอย่างอื่นไม่มีอะไรผิดแปลก ดูเหมือนจะเป็นการฆ่าตัวตายด้วยความเต็มใจไม่มีการขัดขืนหรืออะไร เหมือนกับคดีฆ่าตัวตายที่พวกเราทำทำมานั่นแหละทว่ามันมีบางอย่างแปลกไปนิดหนึ่งคือรอยทรงสามเหลี่ยมเล็กๆตรงแขนของพวกเขาทุกคนนั้นมีรอยเหมือนกันหมดโดยปลายแหลมนั้นชี้หันขึ้นคล้ายกับรอยสักกูติดใจตรงนี้แหละเชษฟังก็ยังงงจึงพูดออกมาว่า เออมันก็แปลกจริงๆนั่นแหละเด็กๆมีด้วยใช่ไหม รัฐส่ายหน้าเชษก็พูดต่อว่าเออนี่ ข้อมูลเพิ่ม นี่คือเหตุผลที่กูรีบมาที่นี่ตระกูลของไอ้พวกนี้มันไม่ได้ร่ำรวยมาตั้งแต่แรกเพิ่งจะมามั่งคั่งตอนรุ่นปู่นี่เองโดยจากธุรกิจอะไรสักอย่าง จนมั่งมีเป็นที่นับหน้าถือตาผู้ใหญ่หลายๆคนถึงกับต้องเข้าหาสำหรับกูนั้นแปลกปกติแล้วต่อให้มีเงินเป็นเศรษฐีก็เถอะการจะได้อำนาจมานั้นเราต้องไปหามันไม่ใช่มันมาหาเรา เอ็งคิดว่าแปลกไหมวะไอ้รัฐ ชายผู้เป็นสหายครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ตอบว่า เออมันก็แปลกจริงๆนั่นแหละเอาเป็นว่าคงต้องไปดูสถานที่เกิดเหตุมันคงจะสรุปอะไรได้แล้วนะ สิ้นคำรัฐพูดพอดีเชษก็พูดต่อทันทีว่า เออเกือบลืม อีกเรื่องที่กูมาพรุ่งนี้กูกับมึงก็ต้องออกไปดูสถานที่เกิดเหตุด้วยกันมีแค่เราสองคนนี่แหละเอาจริงๆกูก็ไม่อยากไปหรอกแม่งลือกันหนาหูว่าเจออะไรกันแปลกๆขนาดกลางวันแสกๆไม่มีอะไรแล้วล่ะ เรื่องก็มีเท่านี้ไม่มีอะไรแล้วล่ะกูรีบกลับก่อนแล้วกันเหนื่อยเป็นบ้า ทำงานไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนพูดเสร็จเชษก็ลุกขึ้นซึ่งก่อนที่เขาจะไปก็หันมาพูดกับรัฐอีกว่าเออมึงก็พักผ่อนซะบ้างนะกูรู้สึกว่าดูไม่สมเป็นมึงเลย แล้วพรุ่งนี้อย่าลืมหาพระมาห้อยคอด้วยล่ะเอาเกจิดังๆเลยนะ รัฐสวนทันทีว่าไร้สาระนะ เชษไม่พูดอะไรต่อในเรื่องนี้เพราะรู้ว่าสหายของตนคนนี้มันต้องเถียงไม่จบไม่สิ้นแน่แล้วเชษก็จากไปทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอีกครั้งรัฐเดินไปดูลูกของตัวเองห่มผ้าให้เขาทว่าในจังหวะที่ผ้าถูกห่มจวนจะถึงคอนั้นรัฐสังเกตเห็นพระเครื่องห้อยคอลูกชายของตัวเองอยู่ชายวัยกลางคนจำได้ดีว่าพระเครื่ององค์นี้เป็นของเชษไม่ผิดแน่เขามักจะห้อยคออยู่บ่อยๆรัฐถอนหายใจบ่นกับตัวเองว่า เออ สงสัยมาแอบแขวนคอในตอนมา จากนั้นรัฐก็เดินไปรอบๆห้องครุ่นคิดในสิ่งที่พบเจอและสิ่งที่ได้ยินจากชายเจ้าหน้าที่ห้องดับจิตและเชษทว่าคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกเนื่องจากเรื่องราวมันไม่ปฏิปต่อ ทว่าคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกเนื่องจากเรื่องราวอันไม่ปฏิปต่อสมองของรัฐมันเริ่มจะเหนื่อยล้าจึงคิดว่าจะไปขอกาแฟที่เคาน์เตอร์กับพวกพยาบาลเสียหน่อยรัฐทำเช่นนี้อยู่เป็นประจำว่าแล้วรัฐก็มุ่งตรงไปยังเคาน์เตอร์เช่นเดิมรัฐไม่พบเจอใครสักคนทำไมรัฐยืนรออยู่ตรงนั้นโดยไม่ยอมหายไปไหนพลางบ่นว่าเป็นถึงโรงพยาบาลเอกชนกลับว่าบุคลากรไม่พอเหรอ หรือเพราะมันดึกแล้วนะ ขณะรัฐบ่นประจวบมีนางพยาบาลคนที่เข้าไปในห้องก่อนหน้าปรีมาที่เคาน์เตอร์พอดีรัฐกำลังจะอ้าปากพูดแต่ไม่ทันได้พูดคำใดออกมาเนื่องจากนางพยาบาลไม่สนใจรัฐเลยแม้แต่จะชายตามองเธอรีบคว้าโทรศัพท์โทรไปที่ไหนสักแห่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรนว่า ช่วยส่งหมอหรือพยาบาลมาที่แผนกนี้ด่วนคนไข้เกิดอาการชักเกร็งกันหลายห้องเลย พูดจบเธอก็วางสายกลับหลังหันมาเห็นรัฐยืนอยู่พอดี นางพยาบาลก็รีบถามสิ่งที่รัฐต้องการชายวัยกลางคนก็รีบบอกทันทีว่า แค่มายืนยืดเส้นยืดสาย ทำให้นางพยาบาลสวนกลับว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่ควรจะออกมาข้างนอกตอนนี้วุ่นวายกันไปหมดผู้ปกครองควรจะรีบกลับไปในห้อง นางพยาบาลกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ดุดันซึ่งรัฐก็เข้าใจดีเธอน่าจะเหนื่อยและวุ่นวายรัฐจึงเดินกลับห้องของตนขณะกำลังจะถึงห้องก็ได้ยินเสียงหมอพยาบาลมากมายปรีไปยังห้องคนไข้จนรัฐเข้ามาในห้องก็ยังได้ยินเสียงของความวุ่นวายที่อยู่ข้างนอกชายวัยกลางคนจึงนั่งทำงานของตนท่ามกลางเสียงเหล่านี้แม้จะหงุดหงิดแต่ก็ไม่มีทางเลือกกระทั่งเวลาหกโมงเช้าดูเหมือนสถานการณ์เริ่มจะคลี่คลายไม่มีเสียงของความวุ่นวายข้างนอกแล้วเป็นจังหวะเดียวกันที่คุณหมอประจำเข้ามาพอดีด้วยความอยากรู้รัฐจึงถามว่า มีอะไรหรือเปล่าครับคุณหมอพอดีผมได้ยินเสียงตั้งแต่เมื่อคืน หมอผู้อิดโรยยิ้มแห้งๆก่อนจะตอบว่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับเกิดอะไรขึ้นกันแน่จู่ๆคนไข้หลายห้องก็เกิดอาการชักตรวจอะไรไปก็ไม่เจอเหลือแค่ไม่กี่ห้องหมอจะเป็นลมแล้วเนี่ยดีนะน้องไม่เป็นไปกับเขาด้วย รัฐเริ่มคิ้วขมวดก่อนจะพูดว่า ลูกผมเขาเป็นเจ้าชายนิทราจะชักได้อย่างไรล่ะครับ รัฐกล่าวด้วยน้ำเสียงดุๆไม่พอใจสิ่งที่หมอพูดทว่าหมอก็ไม่ได้รู้ตัวเขายังพูดต่ออีกว่า ไม่นะคุณพ่อมีคนไข้คนหนึ่งเขาก็เป็นเจ้าหญิงนิทราลื่นล้มในห้องน้ำตั้งแต่รับการรักษามาก็ไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นหรือขยับตัวได้จู่ๆเมื่อคืนชักกระตุกใหญ่นึกว่าเขาฟื้นได้สติแล้วแต่กลับว่าเมื่อสงบลง เธอก็หลับเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็นหมอละปวดหัวพูดจบหมอก็ไปตรวจดูอาการของลูกชายรัฐตามปกติประจำก่อนจะพูดขึ้นว่า น้องยังเหมือนเดิมนะครับขอโทษที่หมอบ่นไปเอ่ออย่าไปใส่ใจเลยครับ เห็นว่าเราสนิทกันเจอหน้ากันบ่อยเหมือนกับเพื่อนแล้วรัฐยิ้มแล้วก็ตอบว่าไม่เป็นไรและบอกกับหมอว่าตนนั้นจะไปทำงานฝากดูลูกของตนด้วยหมอรับคำก่อนรัฐจะเดินไปที่ลูกชายหอมหน้าผากของเขาอย่างเคยแล้วก็คว้าข้าวของมุ่งกลับสำนักงานของตัวเองเมื่อกลับมาถึงสำนักงานรัฐก็พบว่าตอนนี้ รถของเชษนั้นรออยู่แล้วทันทีที่จอดรถรัฐก็เดินไปหารถของเชษเพื่อนสนิทคนนี้ก็พรวดพราดออกมาจากรถทันทีบอกให้รัฐนั้นรีบๆขึ้นรถทำให้รัฐรีบถามว่ามีอะไรด่วนเชษก็ไม่ยอมตอบพยายามจะลากตัวของรัฐด้วยที่รัฐนั้นยังไม่ได้นอนอีกทั้งยังเห็นว่าจะเป็นเรื่องด่วนดูจากอาการของเชษ รัฐจึงยอมขึ้นรถมาแบบงงๆเชษไม่รอช้าขับรถบึงออกมาทันทีทำให้รัฐถามกับเชษว่า มีอะไรของมึงอีกวะไอ้เชษ ให้กูอาบน้ำอาบท่านอนสักสองสามชั่วโมงก่อนได้ไหมวะ เมื่อคืนแม่งโคตรหนักเลย เชษก็ตอบกลับทันทีว่าเหรอวะไม่ได้นอนเลยเหรอเออไม่เป็นไรเดี๋ยวแวะซื้อกาแฟเราต้องรีบไปสถานที่เกิดเหตุแล้ว รัฐได้ยินก็ถามว่าอะไรของมึงวะ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงงัวเงียเชษก็สวนทันทีว่า มีคนตายอีกสองศพวะ เวรชิบหายรัฐหายง่วงทันทีเมื่อได้ยินเสียงสหายสนิทพูดถามสวนทันทีว่าใครวะไอ้ครอบครัวนั้นมันมีคนอื่นอีกหรือไงวะ เชษส่ายหัวสะบัดหน้าก่อนตอบว่า ไม่ใช่ เป็นวัยรุ่นสองคนรู้สึกว่าจะเป็นพวกยูทูบเบอร์ล่าท้าผีถ่ายผีอะไรแบบเนี้ย สิ้นคำรัฐก็ถามต่อเอา แล้วไอ้พวกนั้นมันเกี่ยวข้องอะไรอย่าบอกนะว่าเข้าไปล่าท้าผีในบ้านที่เพิ่งจะตายกันแปดศพ เชษก็ตอบกลับทันทีว่าเออแม่งเข้าไปถ่ายกันคอนเทนต์อะไรนี่แหละสดๆร้อนๆเลยศพยังอยู่ภายในบ้าน รัฐก็ถามต่อ เข้าไปข้างในได้ยังไงวะ แล้วพวกนั้นรู้ว่าบ้านนั้นมีคนตายได้ยังไงผู้ใหญ่ปิดข่าวไปแล้วไม่ใช่หรือไง เชษจึงอธิบายว่า เจ้าหน้าที่ที่เฝ้าสถานที่เกิดเหตุก็แอบโดดงานนะดิเขาบอกว่าเจอแต่เรื่องแปลกๆเขากลัวเลยไม่ยอมไปกำลังโดนสอบอยู่เนี่ย ส่วนพวกนั้นรู้ก็คงเพราะพวกชาวบ้านนั่นแหละต่อให้ปิดยังไงก็ปิดไม่มิดปากของคนมันพูดต่อๆกันไปเรื่อยๆผู้ใหญ่โกรธมากจะรีบปิดคดีภายในพรุ่งนี้เขาเร่งมึงกับกูนี่แหละเรื่องอื่นต้องไว้ก่อนแล้วว่าไอ้รัฐทางชายนักสืบงุนงงกับทุกสิ่งที่ประเดประดังเข้ามาใหม่ก่อนจะพูดสวนว่าเฮ้ยไม่ได้ไหนบอกว่าแค่ทำงานช่วงเช้าอีกอย่างมีเวลาอีกตั้งหลายวันมึงก็รู้ว่ากลางคืนนั้นกูก็ต้องไปเฝ้าลูกเกิดอะไรขึ้นจะทำไง เชษก็สวนรัฐว่าเอาแบบนี้แล้วกัน อ่าเดี๋ยวกูให้คนไปเฝ้าแทนรีบๆทำงานให้มันจบภายในวันนี้เลยแล้วกันอีกอย่างเขาเพิ่มค่าจ้างให้อีกเท่าหนึ่ง รัฐเมื่อได้ยินเงินอีกเท่าหนึ่งถึงกับเงียบเอาละครับเหตุการณ์ประหลาดๆเริ่มมากขึ้นทุกทีเกิดจากอะไรกันแน่และเกิดอะไรขึ้นกับศพอีกสองศพโปรดติดตามในตอนหน้าสืบคดีปริศนาลี้ลับหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบ